ถ้ามีการพาดพิงถึงบุคคลภายนอกนะครับอย่างเช่นท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่เหมาะสมครับขออนุญาตท่านประธานวินิจฉัยครับ
และก็อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ค่ะที่พลเอกประยุทธ์ได้พบว่าขุมทรัพย์มหาศาลอย่างเหมืองทองคำอัคราเป็นขุมทองขนาดมหึมา
ท่านประธานสภาที่เคารพครับขออนุญาตครับ
ของชาติค่ะ
เอกนัฏพร้อมพันธ์ครับขอใช้สิทธิประท้วงครับท่านประธานครับ
ครับเชิญครับเป็นผู้ประท้วงนะครับ
ท่านประธานครับผมเอกนัฏพร้อมพันธ์ครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครวมไทยสร้างชาติขออนุญาตใช้สิทธิประท้วงครับเนื่องจากว่าผู้อภิปรายเนี่ยด้วยความเคารพนะครับขออนุญาตให้อภิปรายอยู่ในประเด็นครับนี่เป็นญัตติ อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้ครับเมื่อสักครู่พูดถึงพลเอกประยุทธ์หลายรอบแล้วครับท่านเป็นบุคคลภายนอกไม่อยู่ในที่นี้ไม่สามารถเข้ามาชี้แจงได้นะครับถ้าจะพาดพิงนะฮะพูดถึงกล่าวถึงความหลังก็พอประมาณครับแต่นี่เมื่อสักครู่เนี่ยที่ฟังมาเนี่ย ยังไม่มีเรื่องไหนเกี่ยวกับรัฐบาลชุดนี้เลยครับ ขออนุญาตให้ท่านประธานวินิจฉัยให้พูดเข้าประเด็นด้วยครับขอบคุณครับขออนุญาตครับท่านประธานฮะเมื่อสักครู่เนี่ยผมลุกขึ้นแล้วประท้วงท่านประธานว่าผู้อภิปรายเนี่ยมีการพาดพิงถึงบุคคลภายนอกนะครับนั่นก็คือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งท่านไม่สามารถเข้ามาชี้แจงในวันนี้ได้นะครับเนื้อหาสาระในวันนี้ควรเป็นเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้นะครับเมื่อสองคำถามแรกผมเข้าใจครับมีการให้ขอให้รัฐมนตรีอุตสาหกรรมปัจจุบันมาตอบแล้วก็รัฐมนตรีอุตสาหกรรมอีกท่านหนึ่งก็คือท่านสุริยะเนี่ยวันนี้ท่านก็อยู่ในครม.ด้วยใช่ครับแต่สำหรับคำถามที่3ที่มีการพูดถึงท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมขออนุญาตให้ผู้อภิปรายได้ถอนออกครับถ้าท่านจะถามกว้างๆท่านก็ถามไปครับแต่ว่าถ้ามีการพาดพิงถึงบุคคลภายนอกนะครับอย่างเช่นท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่เหมาะสมครับขออนุญาตท่านประธานวินิจฉัยครับแล้ว
ครับ
ขออนุญาตบนจอด้วยครับท่านประธานครับผมคิดว่าสไลด์เมื่อสักครู่เนี่ยสุดท้ายไม่ควรเอาขึ้นครับเพราะก็ยังเป็นการฝ่าฝืนคำวินิจฉัยของท่านประธานครับ
ครับในส่วนสไลด์ผมคิดว่าผ่านการตรวจสอบของกรรมการแล้วครับผมคงไม่มีสิทธิ์ไปวินิจฉัยณตอนนี้นะครับแต่ก็
ขอบคุณครับ แต่ในระหว่างเมื่อสักครู่เนี่ยได้ขอว่าไม่พูดพาดพิงไปถึงบุคคลภายนอกครับซึ่งท่านประธานวินิจฉัยแล้วครับเพียงแต่ว่าผู้อภิปรายก็ยังพูดต่อและในสไลด์ก็ยังมีข้อความที่พาดพิงถึงบุคคลภายนอกครับท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ครับครับ ครับผมวินิจฉัยแล้ว ครับ
ค่ะ
ต้องขออนุญาต
ครับผมขอ
ต้องตอบคำถามค่ะ
จริงๆครับ เมื่อสักครู่ท่านบอกว่านายกรัฐมนตรีที่อยู่สบายเนี่ย นี่ก็เป็นการพาดพิงถึงบุคคลภายนอกอีกนะครับผมคิดว่าท่านเข้าประเด็นไปเลยครับถ้าท่านจะถามท่านนายกรัฐมนตรีปัจจุบันท่านเศรษฐาท่านถามเลย อย่าพาดพิงถึงบุคคลภายนอกครับส่วนประเด็นไหนเนี่ยที่รัฐมนตรีท่านอื่นนะฮะจะเป็นท่านพิมพ์ภัทราหรือเมื่อสักครู่ท่านพูดถึงมีถึงท่านพีรพันธ์ประธานบอร์ดเนี่ยเดี๋ยวท่านชี้แจงได้ครับแต่แบบนี้ไม่ยุติธรรมครับไม่ถูกต้องครับขอท่านประธานวินิจฉัยครับเข้าประเด็นไปเลยครับเมื่อกี้ท่านผู้อภิปรายรับปากแล้วแต่ก็ไม่ทำตามท่านประธานเลยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับที่เขารับปากไว้ก็คือไม่พูดชื่อนะครับแต่ว่ารัฐบาลที่เกิดขึ้นในกรณีนี้มีหลายท่านและนายกมีหลายคนซึ่งหลายท่านก็ยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีผมคิดว่าก็พูดรวมๆได้ครับนะ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตประท้วงครับ ท่านประธานครับกับผมนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วง ท่านประธานนิดนึงครับตามข้อ9นะครับท่านประธานต้องวางตัวเป็นกลาง คืออย่างนี้ครับเนื่องจากท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์เนี่ยนะครับได้ประท้วงท่านประธานนะครับแล้วท่านประธานก็ได้มีคำวินิจฉัยแล้วว่านะครับ ไม่ควรพาดพิงถึงบุคคลภายนอกเพราะว่าบุคคลภายนอกเนี่ยไม่สามารถมาชี้แจงได้ทีนี้ท่านก็ชี้แจงท่านเอกนัฏว่าไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับซึ่งการไม่เอ่ยชื่อทีหลังเนี่ยนะครับประชาชนทั่วไปเนี่ยวิญญูชนเนี่ยก็ทราบอยู่แล้วว่าหมายถึงใครฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอยากให้ท่านประธานนะครับได้ตักเตือนผู้อภิปราย ว่าให้เข้าในประเด็นนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะพาดพิงถึงบุคคลภายนอกเพราะว่าได้มีการเอ่ยชื่อมาแล้วฉะนั้นการบอกถึงอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยประชาชนทั่วไปก็เข้าใจแล้วครับว่าเป็นใครฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอยากให้เข้าประเด็นนะครับในเรื่องของการอภิปรายไม่อยากให้มีการพาดพิงถึงบุคคลภายนอกขอให้ท่านประธานได้วินิจฉัยด้วยครับขอบคุณครับ